ครับขอบคุณนะครับคุณลาวัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากเป็นเกียรติมากครับวันนี้ก็นี้ก็สู่วัยรุ่นห้า
ใช่ค่ะ
นะครับเป็น
ฮ่าฮ่าหัวเราะอย่างเดียว
ได้ได้ดูเต็มๆแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่เอ๋ทำเรื่องนี้อะคือสามารถดูได้ทั้งเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ผู้ใหญ่รุ่นเก่า
ครับผมจากการที่ไม่ได้แสดงหนังมาสิบห้าสิบหกปี
โอ้เนี่ยก็ตั้งแต่วัยภาคสี่เนี่ยมันก็สิบกว่าปีนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ภาคก่อน ใช่ครับไปแล้วการ
ก็
การถ่ายทำตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างครับ
เรื่องนี้ เรื่องนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าคนที่เข้าด้วยเนี่ยก็คือพวกเราทั้งนั้นน่ะ พวกวัยรุ่นทั้งนั้นเลย เหมือนได้กลับมาอยู่บ้านเราอย่างเงี้ย
แต่เห็นว่ามีทั้งบู๊มีทั้งล้มอะไรเยอะแยะ
เออใช่ ค่ะ
save save ตัวเองไงบ้างไหมครับ
ก็ไอ้ที่บัมน่ะล้มจริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บหรอกว่ามันเป็นเป็นเนินทราย สนุกดีค่ะ
ครับผมดูแล้วก็สนุกดีนะครับและก็ตอนนี้ก็ลลนาคิเช่นก็เปิด
เปิดปกตินะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
ครับผมเป็นแบบว่าเราตอนนี้เราผ่านโควิดมาได้ยังไงบ้างครับหรือว่า
ที่ร้านเหรอคะ
ได้ครับ
ก็ปิดค่ะเขาให้ปิดเราก็ปิดพอมันดีขึ้นเราก็เปิดอย่างเงี้ยค่ะ ต้องตามกระแส
มีเมนูใหม่แนะนำบ้างไหมครับ
อ๋อเมนูใหม่ก็มีตอนนี้ก็โอ้โหอะไรอ่ะสามเหม็นของเรานี่ก็มีทุกวันนะคะ แล้วก็อะไรอะสามชั้นทอดโอ้โหของหมอสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็พวกทั่วๆไปอะค่ะ
ครับผม
แซ่บๆเชิญได้นะคะ
เชิญได้ที่บ้านที่บ้านผม
ที่ลลนาคิทเช่นบ้านโป่งค่ะ
ครับผม
แล้วแล้วหลังจากจากกิจกรรมวันนี้แล้วเดี๋ยวต้องมีอะไรอีกไหมฮะ
อ๋อก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องต้องไปที่อิมพีเรียลอะไรบางนาพี่เอ๋อะค่ะ ก็ต้องไปช่วยช่วยช่วยกันตอนนี้คือค่ะ ต้องต้องช่วยกันโปรโมทนะคะ
เอ่ออยากให้ พี่ติ๋มสัมภาษณ์ว่า ถ้าเกิดมีคนที่อยากจะติดตามพี่ติ๋มสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างอะครับ
ใช่ไม่ติมไม่ติมเปิดไหมแบบว่า เฟซบุ๊กอะไร
สำหรับคนที่ยังติดตามผลงาน
ก็
มี
อ๋อก็
ของตั้งโอ
แฟนๆเนี่ย
ในเพจในเพจร้านก็มี
เพจร้านชื่ออะไรนะครับ
ลลนาคิทเช่นนะคะ
ครับเล่นเองด้วย
ค่ะจุเล่นเอง
ลลนาคิทเช่นเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ไปคอมเมนต์ไปเสนอแนะอาหาร
ได้ได้
ครับผม
ถ้าใช่ดีคือไปอุดหนุนเลย อร่อย
ครับผมแล้วก็อาหารนิดนึงกับการร่วมงานกับน้องแน็กน้องทีมอะไรเงี้ย
เออน่ารักค่ะ ต้องยอมรับว่าเขาเล่นเก่ง แล้วไม่คือไม่ไม่อึดอัดนะคะเล่นกับเด็กๆน่ารักดี
เรียกว่าเบื้องหลังกองถ่ายนี่อลวนน่าดูไหมฮะ
เออ ก็อลวนปกติ
ครับผมเรียกว่าคือคือดูแบบว่าเออรื่นรื่นรมทั้งหน้าฉากหลังฉากเลย
ใช่ค่ะ ทุกคนน่ารักอ่ะอืมแม้กระทั่งทีมงาน
ครับฝากฝาก ฝากผู้ชมทางบ้านกับภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ วัยรุ่น
ไปรวนห้า
วัยอลวนสั้นสั้นเนี่ยครับ
ห้า วัยรุ่นห้าห้านะคะจิ๋มก็อยากจะให้เอ่อแฟนๆทั้งวัยรุ่นตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคห้าเนี่ยนะคะ ก็ ถ้าเป็นน้องๆก็พาคุณแม่ไปดู คุณพ่อไปดู ก็จะนั่งยิ้มอะค่ะ คือหนังเรื่องนี้ไม่มีพิษมีภัยต่อสังคมนะคะ เป็นความรักความอบอุ่นของครอบครัว นั่นแหละค่ะ ต้องต้องไปลองดูค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เออ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ